I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ สงสัยจะเป็นเจ้าของรถครับคันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามพี่เขาหน่อยครับ พี่มารับรถเหรอครับผม
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ <laughs> เอาไปวิ่งยังครับพี่
เอาไปอ่าแลนค่าตะไคร่ไปบุกูดครับ
เอาไปเรียนอยู่ไส
อยู่ผมอยู่ตลาดที่เมืองครับ
ตลาดสีเมือง
ครับที่เมือง
เขา สีมุมเมือง
ครับ
อ๋อเขาเรียนจากไสไปไส
จากจากพิจิตรมาตลาด
จากพิจิตรมาตลาดสีมุมเมือง
ครับ
ป้ายเห็นป้ายทะเบียนเป็นสมุทรปราการรถรถคันนี้
พอดีไปไปซื้อแบบด่วนๆมาครับซื้อแบบ
ซื้อรถมือสองมาสิ
ซื้อไม่แหละครับ แต่ว่ามัน อ่าเขาแบบเขาเป็นคนบ้านนอกอะไปซื้อแล้วก็เลยเขาว่าจุดไฟเหลืองดีกว่าพี่นะ
ได้ได้ได้ไปมาพร้อมเลย
ก็เลยไฟเหลืองเลย แต่รถมันมันต่อมาแล้ว
อ๋อ
แต่มันบ่งามก็เลยมาเฮ็ดใหม่
เอามาแก่ไหมเขาเขาต่อแล้วเขาไปเรียนแล้ว
ครับมาแก้ ครับ
แล้วเล่นมาแก่ไหมแก่ขึ้นกระบะไหมหมดเลยเรื่องไหน
มาแก้ เอามาเฮ็ดใหม่เบิดเลย
เอากระบะเก่ายกลงเลยบ่
กระบะเก่ายกลงเพิ่นขายให้เท่าใดจักหมื่นบ่ได้ถาม
อืมหมดเจ้าบาทพี่นี่
อันนี้เอ่อ มันน่าจะประมาณสี่แสนนะครับ
สี่แสนเนาะสสภาพแต่งให้พร้อมเลยจากเดิมๆของมานี่
ครับ ครับแต่งเบิดเลย
โอ้
กระบะเลส
ครับผม
กันตก
สวัสดีครับพี่ยศสวัสดีครับ <laughs> มาไม่บอกเลยนะพี่ <laughs> มายังไม่บอกเจ้าของร้านเลยเจ้าของอู่เลยมาก่อนเลย นี่ครับลูกค้ามารับรถนะครับสี่แสน คุณวิ่งรถเข้ามาเลยล้นๆเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยหัวแค่ซีอย่างเงี้ยมาเลย สี่แสน โอ้คุ้มนะสี่แสนออกมาสวยขนาดนี้ นะครับ ออปชั่นได้ทุกอย่างเลย กระบะเลดกระบะมิเนียมคอกเลดนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าได้อะไรบ้าง กระบะมิเนียมข้างล่างนี่เป็นมิเนียม ข้างบนนี่เป็นคอกเลดนะครับคอกเลด เอาพี่ก็ยังมีกันกลาง
กันอันนี้มันต้องแวะแวะสองหม่องครับ
อ๋อเป็น
อันนี้อันนี้ก็คือเอามาแวะหม่อง
กั้นกลางแล้วมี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 ถาดข้างบนด้วยนะนี่
ใส่ของครับเอาไว้ใส่ของ
อ๋อ ของ
ใบมะกรูด
ของ
อันนี้ใส่ใบมะกรูด
ของทีมทับบ่ได้ทับบ่ได้เอาไว้ทั้งๆ
คือว่าเข้ามาเขาแวะสองหม่อง
อ๋อแวะสองหมอง
อันนี้ก็ขึ้นมาจากคุณก็ไม่ต้องเปิดฝา
อืมมีมีประตูมีประตูตรงนี้ด้วย
นี่ก็คุ้มหาไม้เลย
อือหือออกแบบเอง
มองไป
อืม โอ้ย
บ่เคยคัดจัดให้ตลอด
เออไม่เคยขัดจริงๆ <laughs> พี่ยุทธจะจัดให้นะครับ
สวัสดีครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวปล่อยให้พี่เขาคุยกันก่อนนี่ครับที่ที่ตกแต่งนี้ทั้งหมดนี้ก็คือรวมอยู่ในเงินสี่แสนเลยนะ ก็คือวิ่งมาแบบ แบบคือทีแรกอ่ะพี่แกบอกว่าแกไปทำมาจากที่อื่น ไม่รู้ว่าที่ไหนนะแต่เราไม่ขอพูดเลย แล้วก็ยกกระบะลูกนั้นทิ้งเลย แล้วก็มาเริ่มแต่งกันใหม่เลยตั้งแต่ เริ่มแต่งกันใหม่เลยทั้งหมดเลย จับขึ้นทำใหม่หมดทำสีใหม่ทั้งคัน เนี่ยใหม่หมดเลย ก็คือ พี่ยุทธนี่ ก็คือสไตล์เดียวกันเลยเนาะ ไม่หนีกันเลยสไตล์ของแก สไตล์ ออกมาเหมือนกันเกือบทุกคันอะ ล้อมีเนียมนะครับคันนี้ คันนี้ล้อมีเนียมกระทะมีเนียม เอาไปปัดร้านไหนทำไมเงาดีแท้วะ พี่ยุทธเอาไปปัดร้านไหนทำไมเงาดีแท้พี่
ครับ
เอาเอากระทะไปปัดตรงไหนนี่
อ๋อมันมีมันก็มีคนเขารับเหมาปัดเงาอย่างเงี้ย
อื
มันต้องไปขึ้นแท่นแท่นมันจะเป็นแท่นแท่นนั่งเงี้ย
ม เอานั่งแล้วก็เขาก็
ใช่ถ้าเรามาถือมอเตอร์มือเงี้ยมันไม่เงาหรอก
มันเงาแล้วมันก็เป็นเป็นลายๆเป็น
ใช่
หมุนๆอะเนาะ
ใช่ครับมันไม่เหมือนมืออาชีพหรอกนะครับ
เท่าไหร่พี่ขัดวงหนึ่ง
ห้าร้อย
ห้าร้อยเอง
ครับใบละห้าร้อย
ใบละห้าร้อยนะ
ใช่เพราะว่ามันมันต้องไปขัดอะมันต้องขัดถึงเงา
ดูเลยใบละห้าร้อยนะครับขาดโคตรเนียนเลย ดีกว่าเราจะมานั่งไอ้ลูกหนูปั่นเนาะ
โอ้ยลูกหนูปั่นไม่เงาขนาดนี้หรอก
เนาะ มันก็เป็นลายๆเป็นเป็นเป็นบางมันไม่เนียนอย่างเงี้ย
แต่ตอนซื้อมายังไม่เงาขนาดนี้ มันออกหมองๆ
นี่ เงาวับเลย ห้าร้อยเองนะคุ้มมากเลยห้าร้อยอ่ะ
ลายนี้นั่นเวลากระทะที่ไหนอะซื้อมาลายเป็นแปลก
พี่เราไปซื้อกระทะมาดำๆด่างๆจากเชียงกงก็ปัดห้าร้อยเองเหรอ
มันคือยังไงพี่ มันคือยังไงลายอย่างเงี้ย
อ๋อห้าร้อยเองนะ
มันคือยังไงครับลาย
ลายมันวงรีวงรีมันมันหาไม่ค่อยมีมันไม่ค่อยเจอ
ใช่มันเดิมดีไง
ผมไปเจออยู่ร้านยางพิษโลกเลย
นะ
เห็นว่าพอดีผมหาซื้ออยู่
ปกติล้อแม็กมันจะเป็นแฉกใช่ไหม
ใช่
อันนี้มันเป็นวงเหมือนของเดิมอ่ะ
มันเป็นแฉกแล้วก็
แต่ผมว่ามันมันสวยนะลายเนี้ย
แล้ว รูรูข้างในเนี้ยมันจะเป็นกลมๆ
ครับ
ส่วนส่วนมากนะแต่เนี้ยเป็นวงรีวงรีมันมันหาไม่ค่อยมีอ่ะ
วงรี อ่ามันไม่ค่อยมี
ปกติมันเป็นแบบนู้นนะ
มันจะเออมันจะเป็นกลมๆอย่างนี้ปกติอ๋อนี่ช่างสังเกต
แต่ผมว่ามันสวยนะลาย
นี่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 อย่างนี้
พอได้
เฮ้ยพี่มันคนละขอบหรือเปล่าพี่อันนี้มันสิบเจ็ดหรือเปล่า อันนั้นมันสิบหก เหรอ
ลาย
ใช่เหรอพี่ยุทธ เฮ้ยอันนี้สิบเก้า <laughs> อันนี้สิบเก้า อันนี้สิบเก้า สิบเก้าหกน็อตนะทุกคนดูดีๆนะ สิบเก้า อันนั้นสิบเจ็ด จุดห้า เออน่าสงสัยเนาะ มันก็น่าตั้งคำถามว่าแกไปได้มาจากไหน เนี่ยเป็นรู วงรี นี่นี่เป็นวงรี มันหายาก ขนาดพี่ยุทธยังบอกว่ามันหายาก หายาก สี่แสนกว่าบาท ถ้าออกมาขนาดนี้ก็ มันก็โอเคนะ น่าทำเหมือนกัน สมุทรปราการ โอ้โหไฟทงไฟท้ายนี่คงจะใช่หมดเนาะ น่าจะใช่หมดเลยนะครับ ไฟท้าย ผมชอบไอ้ตัวนี้แหละตรงเหยียบเนี่ยกันกระแทกได้ด้วย ถอยมากันกระแทกได้ด้วยครับ ท่อไอเสีย รวมไปด้วยหรือเปล่าน่าจะรวมไปด้วยท่อไอเสีย ท่อไอเสียออกสองฝั่งหรือเปล่าวะ ท่อไอเสีย น่าจะรวมในเงิน ราคานี้ด้วย แต่ยางใหม่นะ ยางใหม่ อ่ะเราไปดูภายในกระบะเขาจะเปิดกระบะกัน พี่ยุทธคันนี้ได้ยางใหม่ด้วยเหรอพี่
มันรถเก่าเขาครับผมผมเปลี่ยนให้เขาไงเขาเขาบอกให้เปลี่ยน
เรารวมเปลี่ยนด้วยใช่ไหม หรือ
ก็เขาสั่งให้เปลี่ยนผมก็เปลี่ยนให้เขายางมันสองปีแล้วมัน
อ๋อเปลี่ยน เนี่ยยังดอกเยอะๆเนี่ยเปลี่ยน
ยังได้อยู่
ยังได้อยู่
แต่ว่าไอ้รถพวกนี้มันหมดอายุมันก็ต้องเปลี่ยนอ่ะ
เพราะว่ามันแบกหนักเนาะ อ๋อแก้วมันแตกแล้ว
อืม แต่ผมก็เลยบอกเขาว่ามันแตกแล้วมันเปลี่ยนเปล่า
แก้วมัน อ่า แก้วมันแตกแล้ว กระบะนี่สามารถยกคนเดียวได้หรือเปล่า ฝาท้ายนี่ยกคนเดียวได้ไหม
พอได้ แต่ก็พอตึงๆหน่อย
ตึงๆนะ
ไปดูไปดูขึ้นไป
เดี๋ยวผมลองดึงดูนะดึงลองดึงเลย โอ้เอาเอาเรื่องกันนะ <laughs> เอาเรื่องกันนะคนเดียว
ก็พอได้ปึ๊ดน่ะ
อ่าอึดหนึ่ง น่าน่าน่ามันมันน่าจะมีระบบสปริงเหมือนฝาข้างที่เขาทำรุ่นใหม่ๆอ่ะ
อ่า ได้ ไฮดรอลิกอ่ะ
ไม่มันเป็นสปริงหรือเปล่า ที่ช่วยฝาข้างผมเห็น
อ๋อใช่
สวยมากเลยครับทำใหม่
แต่ มันก็ฉีกมันก็แตกทั้งหมดเลยเนี่ย
แต่ข้าง สี่เส้นเลยเหรอพี่โอ้มันโอ้ อันนี้เกิดจากการงัดหรือว่ามันแตกเอง
ก็งัดเพราะว่าผมให้ช่างผมงัดออกมามันก็ว่ามันแตกอยู่แล้วไง
อืม
ผมงัดที่ไหนมาเนี่ย ตัดโซ่อะไรพี่ ตัดโซ่เนี่ยโซ่กลางโซ่ท้ายออกเลยไม่เอา ไม่เอาโซ่ เออเขาไม่ใช้ ไม่ใช้ตังค์เขาไว้
อ๋อไม่เอาโซ่
ผมไม่ใช้ ของเก่ากระบะก็ดีนะที่เขายกลงอ่ะ ผมขายไป ห้าหกหมื่น
ห้าหกหมื่น
สวยด้วยรถมันแทบไม่ได้ใช้เลย ไม่เอาเขาว่าไม่หรอก
ไปทำมาไม่หรอเปลี่ยนใหม่เลยโอ้โห
กระบะเก่ายังดีๆเลย
เออ สุดยอดมาก สวัสดีครับ <laughs> มาไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวเลย แต่ผมผมพูดตรงว่าที่พักแถวนี้หายากมาก ไม่มีที่พักเลยแถวนี้
เดี๋ยวมันมีตรงนี้อะค่ะแต่ว่าดำไม่มาดำจะรู้อยู่ตรงนี้เองอะ
มันเป็นรายเดือนส่วนมาก
ไม่ปกติถ้าถ้าคนที่เขามามาให้มาหาให้จะมีน้องอ่ะมันจะพาไป
อ๋อ
ไม่มาไง
ครับครับ ถ้าเป็นคนพื้นที่จะรู้แต่ถ้าเราผมวิ่งหาสามรอบไม่เห็นเลย
ใช่
วนอยู่แถวแถวปั๊มน้ำมันไปถามเด็กปั๊มเขาก็บอกแต่ไปไม่
แถวนี้ วันหนึ่งเหลืออะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ
ได้ยังอ่ะ
ไม่เป็นไรผมก็ ผมผมว่าจะไปนู่นเลยบางแพ ผมว่าจะไปบางแพ
เอาสีฟอนมาด้วย
ตัดโซ่ออกเลยครับเจ้าของไม่ชอบครับ
ของไม่อยากได้ตัดให้
มันมีเสียงไง <laughs> ไม่อยากให้มันมีเสียงว่ะ
ครับมัน เราซื้อของของเรามันไม่
ไม่ได้ใช้ครับ
อืมใส่สี่ห้าตัน
อืม วิ่งของเบา
เงา
เอาออกหมดเลยรถ
สวยมากเลย
แล้วรถรถเสร็จยังอ่ะ
รถผมใช่ไหมครับ
อืม
ยังผมว่าจะมาถามพี่นี่แหละเดี๋ยวถามถามพี่
เอ็มเอ็มบ้ามันทำเสร็จยัง
<laughs> ยังไม่ทำเลยเขาจะรวมตัวกันพรุ่งนี้ผมก็เลยมา
อ๋อ
เขาจะรวมตัวกันช่องอะไรเขาจะมารีวิวผมก็เลยมา
อืม
หาโอกาสแบบนี้ยาก
เอ็มอะ
ครับเขาจะรวมตัวรถที่เขาทำมานั่นแหละ ไปแล้วพี่พี่เขาเตรียมเดินทางไปที่เพชรบูรณ์เป็นคนเพชรบูรณ์แต่พูดอีสานชัดแจ๋วเลย เหมือนคนสารคามเลย ไปวิ่งตลาดสี่มุมเมืองครับ ถูกใจมาก เดี๋ยวขอชมภายในสักหน่อย ก่อนที่จะไป นี่ครับภายในโอ้
ครับ
โก้เลย เห็นเหมือนเป็นเจ้าบ่าวครับในเครื่องเสียง
อันนี้เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นหาครับ
ไม่ เจ็ดหมื่นหาเลย
ครับ
สุดยอดอายุตำบลนี่ยังเพชรบูรณ์อำเภอยัง
อ่าอยู่อยู่หนองไผ่ครับ อยู่อำเภอหนองไผ่สมอทอดนะครับ
สมอทอนอำเภอหนองไผ่
ครับผม
อ๋อถ้าเกิดมีใครอยากจะดูเป็นตัวอย่างเนาะ
ครับอ่า
หนองไผ่นะครับ
แต่ว่าหลักๆอยู่ตลาดที่เมืองครับ
ตลาดสี่มุมเมือง
ตลาดปรุงรส ครับเดี๋ยวไปแวะเดี๋ยวได้
เจอกันได้
ครับขอบคุณครับแม่
ครับผม ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับผมไป
ไปก่อน
เจอช่างยุทธเข้าไปจบทุกรายครับ ไปทำมาจากที่อื่นไม่จบนะครับ ทำทำมาแค่แป๊บเดียวยกทิ้งเลยบ่ โอ้
ยังไม่ถึงปี ฝากไว้ตรง
จบเลยครับ สุดยอดเลยอันนี้ทำนานไหมพี่คันนี้
เดือนเดียว
เดือนเดียว
ครับ
ผมสังเกตดูว่ารถพี่นี่มาแป๊บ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 ออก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 ดูจากโพสต์
ถ้ารถถ้าถ้ารถมันได้ทำอ่ะสิบวัน
สิบวัน
ครับสิบสิบประมาณสิบวันสิบสี่วันจบ
อืมนะครับใครก็
มันมันจะนานตอนที่มันจอดนี่ครับ
จอดรอ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่นานหรอกก็ประมาณ
รอคิว
สี่สิบวันเดือนเดือนถึงสี่สิบห้าวันเท่านั้น
สี่ อ่าเดือนครึ่งเดือนครึ่ง
ประมาณนี้นะครับ
อันนี้ก็รอเจ้าของมารับเหมือนกัน น่าจะมาวันนี้เนาะ ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปข้างในไปดู เอส เจ็ดร้อย คันหนึ่งสวยๆ มาใหม่